โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ ในเกม Date A Live Spirit Pledge Tanao นะฮะ วันนี้นี่คือผมมารีวิวนะโหมดใหม่ก็คือเป็นการลงแรงเหมือน RV เลยนะ มาให้ดูเลย กดมาที่ Fight for Theory นะฮะท่านผู้ชมกดปุ๊บ เห็นไหมมันจะมีให้ลงแรงเนี่ย แต่การลงแรงนี้มันจะค่อนข้างยากตรงที่ว่า เนี่ยเราต้องมาตีบอสให้ตาย แต่ตีบอสให้ตายในที่นี้คือ ดูฮะ เราสามารถใช้ได้แค่3ครั้งเท่านั้น ซึ่งหลักการการเล่นของผมก็คือผมจะเอาตัวกากๆมาก่อน เอายูชิโนะ เอายูชิโนะแล้วกัน เอายูชิโนะร่างกากๆมา เอามานะมาด้วย การ์ดนี่ เดี๋ยวนะยูชิโนะอันนี้มันเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็ง หาน้ำแข็งแป๊บ เอาลืมบอกไปฮะท่านผู้ชม Thunder นี่มันใช้กับตัวไหน ท่านผู้ชมคงสงสัยกันก็คือ Thunder ใช้กับมิสกะนะฮะ ก็เป็นตัวละครใหม่นะฮะ จากเรื่องเลวกันนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ หาแป๊บ นี่อยู่ไหนวะ ฟอส อ๋อนี่ไงน้ำแข็งนี่ ใส่การ์ด buff อีกอันนึง พีซละกัน โอเค กดครับ เดี๋ยวผมเอามิคุมาเพื่อ buff damage เฉยๆนะ ท่านผู้ชมไม่มีอะไร อุ้ยแบด2รอบเลย โอเคฮะ บอสมาแล้ว เดี๋ยวเอาโยชิโนะมาก่อน นี่โดนอยู่ฮะ ปั๊บ มาดักทุกทางเอาดิ เปิบ ยิงไป 3,000 ปึ๊บ วางไปฮะปับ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  เฮ้ยมันแยกร่าง เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวขอเดินก่อน เดี๋ยวเราจะรอดไปเนี่ย เอาดิโอ้โหให้ตีฟรีด้วยขอบคุณ อาริกาโตครับ ให้ตีฟรี โอ้โหให้ตีฟรีด้วยโหใจดีจัง เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อแยกร่าง มา โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นมานะก่อน เดี๋ยวนะ กดอันติแบบ อุ้ยตายเลยมานะ ผมยังไม่ได้ปั้นนะ ปึ๊บ โดนสองตัวว่ะ มากดอันตีไปเลย เฮ้ยอันตีตายหนึ่งตัวว่ะ โอเคตายสอง โอเคมันมาแล้ว อ้าวให้อันตีฟรีโอ้โห มีน้ำใจจังเลย นี่ฮะชนะ แต่เดี๋ยวเวฟ2นี่เดี๋ยวผมต้องแบบไปนี่ฮะ ผมต้องเปลี่ยนตัวแล้วเพราะเดี๋ยวสู้ไม่ได้เอา นี่ฮะต้องมากดสู้คราวนี้ผมจะขอเป็นยูชิโนะอีกร่างหนึ่งนะ เพราะว่าร่างนี้ผมแบบผมปั้นเอาไว้แล้วไงในระดับหนึ่ง ก็น่าจะพอสู้ได้ แต่สู้ไม่ได้วะ โอเค บอสมาแล้วฮะ อันนี้เป็น Darkness Prince นะฮะ กันบาเน่ ปั๊บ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  โอ้โหคูณหนึ่งครั้งว่ะ ไม่เป็นไรฮะมา คราวนี้คอมโบเลย เฮ้ยแปลงร่างเลยเหรอวะ แค่เฟสนี้ก็แปลงร่างได้หรอเนี่ยเพิ่งรู้ ถอยมาก่อน นี่ตาย แต่รอบสุดท้ายนี่ผมขออนุญาต ที่จะไม่ใช้ของตัวนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ตัวหลักแล้ว นี่เพราะว่า ด่าน3นี่คือโหดมากนะครับบอส เดี๋ยวผมจะเอา Inverse Toga มาใส่นะฮะ แล้วก็เอา Dark Snake เดี๋ยวนะ Dark DARK มันไม่มีเหรอ นี่มัน Physical Pure คือ Holy Lift คือ Space ไม่อันนี้ไม่ใช่ เอ้ยไม้เนี่ยเป็นของนี่ฮะเป็นของ คุรุโกะนะท่านผู้ชม อ๋อเจอแล้ววอยอ๋อวอยมันคือดาร์ก โอเค บอสจะปรากฏตรงไหนโอเค อันตีอัดหน้าไปเลย ตั้ง มืด บัตเตอร์อย่าเพิ่งส่งมา ปานไปฮะ ตูม ตูมโอเค นี่ครับประมาณนี้ครับบอส3ด่านแล้วก็หมดนะฮะ นี่หมดแล้วเห็นไหมบอสหมดแล้ว แต่เนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นโอ้ โอ้ผมอันดับ1เลยเหรอเนี่ย เอ้ยแต่ว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวนะมีของ เก็บ ไปนะ อ๋อถ้าสมมุติผมไม่นี่ได้ มันก็จะได้เพิ่มถ้างั้นเดี๋ยวต้องนี่หน่อยซะแหละ อันนี้เดี๋ยวผมขอเป็นตัวไก่ๆมา2ตัวนะฮะ เนี่ยไอ้นัตสึมิเดี๋ยวผมแบบค่อยปั้นทีหลังนะท่านผู้ชม ผมยังทำไม่เสร็จนะ โอเคเรามาลุ้นของกันหน่อยดีกว่านี่เป็นการ์ด buff นะฮะ โอเคได้ไฟ ได้ Holy ไม่มีประโยชน์ อ๋ออันนี้เกี่ยวกับพวกนี้ฮะ Element โอเคได้อยู่ Darkness โออันนี้ดี Peace แน่นอนครับ อันนี้เกี่ยวกับพายุอันนี้ไร้ประโยชน์นะ Peace Damage เพิ่มโอเค Space Damage มีประโยชน์แน่ ลด cooldown หมดแล้วฮะ ท่านผู้ชมผมขอพูดอะไรนิดนึงนะ คือไอ้ด่านเนี้ยเหมือนกับว่าเขาปรับใหม่นะก็คือถ้าสมมตินะเราตีไปใช่ไหมเราก็จะได้แต้มถ้าตีบอสก็จะได้แต้มเยอะแต่ คือถ้าสมมุติเราตีบอสซ้ำเราไม่ได้แต้มและเราตีตัวลูกน้องไม่ได้แล้วด้วยเห็นไหม คือเหมือนกับว่าแบบ ทาง GM คือเขาเหมือนกับว่าแก้ไม่ให้แบบ มันขี้โกงเกินนะแบบโอ้โหได้แบบคะแนนเยอะมากโคตรๆแล้วก็แบบข้ามแรงไปเลยคือ มันเกินไง GM เลยบล็อกเอาไว้นะฮะ โหเสียดาย อันนี้เขาบอกให้อัปเกรดการ์ดนะตอนนี้ผมก็ อันดับ1นะฮะณตอนนี้เลย เดี๋ยว buff การ์ดแบบนี่ buff อีก โอเคฮะก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวโหมดใหม่นะฮะเป็นการลงแรงนะฮะ Fight for Territory นะฮะ ก็สนุกดีนะท่านผู้ชมแต่มันต้องปั้นตัวเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าแบบ ถ้าปั้นตัวน้อยมันเล่นลำบาก ต้องแบบไปตี mini boss ด้วยไงต้องไปตีลูกน้องเป็น mini boss ด้วยอะไรด้วยมันแบบ ค่อนข้างยุ่งยากอยู่นะแต่ ก็สนุกดีนะ ของได้เยอะด้วยได้มาอีกแล้ว ก็ตอนนี้ด้วยความที่ว่าโหมด ใหม่มันเพิ่งมาใช่ไหม ดูดิเดี๋ยวก่อนนะ อันดับโลก กดอันนี้ไม่ใช่เจอแล้วนี่เห็นไหมอันดับโลกตอนนี้อยู่ที่แค่โก3นะ เพราะว่าโหมดมันมาใหม่ไงในเมื่อมาใหม่มันก็ต้องแบบ นิดๆหน่อยๆนะฮะมันมาได้แค่แบบ ไม่ถึงสัปดาห์นะท่านผู้ชมแรงมันเลยน้อยนะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,174 นะท่านผู้ชมอันดับ1เซิร์ฟ สุ่มการ์ดดิ โฟส อันนี้ได้ อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้โอเคครับ ดี อันนี้ดีมาก โอ้ อันนี้ดี ดีมากๆครับ อันนี้ขยะฮะ อันนี้ใช้ได้นะ อันนี้ spread damage ต้องสะสมเพิ่ม อันนี้สะสมเพิ่ม โอ้ โอ้ แต่ขยะว่ะ ได้ Lightning เอ้ย Lightning ไว้สำหรับมิโคโตะนะท่านผู้ชม มีอีกฮะ อันนี้ Holy Light ไร้ประโยชน์ อันนี้ Peace Rate โอเค อันนี้ไร้ประโยชน์ Spread Damage Flame โอ้โห มีน้อยป่ะ อ้าว อ๋อ มันเพิ่ม อ๋อ มันแค่ไม่อัปเดต นี่ผมพลังเนี่ย ผมได้ลูกแก้วมาประมาณ 6,800 นะ โห คือเยอะมาก มันแค่ จริงๆแล้ว มันนี่เนี่ย ผมเข้าใจผิด <laughs> คือมันนี่ไง โห ถ้างั้นไม่ต้องแบบไปซัดลูกน้องมาแหละ ซัดแต่บอสมันนี่แหละ ขออภัยครับท่านผู้ชม คือเมื่อกี้มันได้เพิ่มจริงๆครับ แต่แค่เมื่อกี้คือเกมมันยังไม่อัปเดตฮะ มันจะอัป เขาเรียกว่ามันจะอัปเดตทุกๆ10นาทีนะท่านผู้ชม มันจะ reload ใหม่ทุก10นาที ถ้างั้นผมต้องไปซัดบอสเพิ่มว่ะ ได้คีย์ว่ะ ถ้าคีย์เราจะได้ time เพิ่มนะท่านผู้ชม ผมใส่ perk มาไว้ ปั๊บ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  โอ้ย โอ้ย โดนขัด โดน ขอชี้หน่อยดิ ชี้หน่อยดิ ชี้หน่อยดิ โอ้โห ตีไม่ติดชี้ เอาไง เอาไง เอาฮะ ขอชี้ โอ้โห ไม่ถึงชี้ แล้วถอยก่อน โอ้ย ปืด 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 อุ้ย โอ้โห โดนขัดอีกแล้ว โอ้ย โดนตี ตีหน่อย ตีหน่อยดิ โอ้ย โอเค สูดเลือด โอ้ย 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 ดีนะคุรุมิอึดอยู่ อ้าวอย่างนี้ ปล่อยตอนลอยอย่างนี้ก็สวยดิ อ้าวทุบวืดด้วยอย่างนี้สวยครับ สวยสิครับ เลี่ยง เสียเลือดไปก่อน นะโอ้โหชนะป่ะ ควีนน่าจะเคลียร์ได้สบายๆนะเพราะว่าควีนแบบ โกงสุดแล้วถ้าแบบมันไอ้นี่ไงเพราะแบบมี passive คือ เมื่อยิงปุ๊บมันจะระเบิดไง ถ้ายิงโดนหลายๆตัวมันจะเกิดระเบิดขึ้น ไหนขอลองดูดิ ปั๊บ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 โอ้โหไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำ ดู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 ดุมดุม ดุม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 โอ้โห30 วิจบเกมฮะ นี่ได้มา ประมาณ 1,050 นะฮะเยอะมาก นี่ตอนนี้มันยังไม่อัปเดตนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือถ้าว่าจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือสกอร์ตรงนี้ เป็นไงบ้างฮะท่านผู้ชมสำหรับ การแบบรีวิวนะฮะโหมดใหม่นี่คือสนุกมากนะฮะ บอสนี่คือแบบอาจจะนี่หน่อยนะอาจจะโหดแบบ อาจจะโหดไม่สุดมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่ คือมันค่อนข้างที่จะประหลาดดีนะคือให้แบบเป็นการแบบเก็บแต้มไปเรื่อยๆเพื่อแบบเอามาแข่งกันขึ้นนะฮะ แข่งกันเพื่อแบบ ขึ้นแรงนะท่านผู้ชมก็แบบสุดยอดจริงสนุกนะฮะ ก็ตอนนี้ผมได้อันดับ1นะท่านผู้ชมณตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องปั้นนะฮะ ถ้าอยากจะแบบ ไต่แรงจริงๆผมว่าแบบมันอาจจะต้องรอ ไอ้นี่ฮะอาจจะต้องรอเนียรอ โอริกามิร่างปีศาจนะฮะหรือโอริกามิร่างเดวิล หรือจะต้องรอริโอนะฮะ โอ้โหมันต้องแบบอีกนานเลยอะ ดังนั้นผมว่าอาจจะต้องแบบปั้นคุรุมิต่อไปเรื่อยๆนะฮะจนขึ้น EX นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยฮะท่านผู้ชม ก็เป็นการลงแรงที่มันดีนะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ